ในโลกอนาคตปี 3100 ลินนักเขียนสาวผู้โดดเดี่ยวค้นพบหนังสือโบราณที่บันทึกเรื่องราวความรักในอดีตของออกญาเดชนายทหารสมัยอยุธยา
ในโลกที่ไม่มีใครรักกันจริง ฉันยังฝันถึงรักแท้ได้หรือเปล่า หนังสือเล่มนี้เหมือนมันกำลังเรียกให้ฉันกลับไปที่ไหนสักแห่ง
และแล้วแม่หญิงลินได้ข้ามเวลาไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ที่นี่ปีอะไร ทำไมคนแต่งตัวแบบนี้
แม่หญิงมาจากที่ใด แต่งกายประหลาดยิ่งนัก
แม่หญิงมาจากเมืองใดกัน
จึงแต่งกายประหลาดถึงเพียงนี้
ฉันมาจากอนาคต แต่หัวใจของฉันเริ่มผูกพันกับยุคนี้แล้ว
หากวันหนึ่งเจ้าต้องจากไป ข้าจะยังจดจำเสียงหัวเราะของเจ้าได้หรือไม่
หากเราเปลี่ยนแปลงอดีต ความรักจะยังคงอยู่ แต่โลกอาจดับสูญ
ฉันต้องเลือกระหว่างความรัก กับอนาคตของโลกนี้ จริงหรือคะ
และแล้วกรุงศรีอยุธยาก็ถูกโจมตีจากข้าศึก
รีบกลับไปเถอะแม่หญิง ก่อนที่เวลาจะปิดตายตลอดไป
เวลาปิดลงตลอดกาล
ลิน หากเรารักกันจริง กาลเวลาก็แค่เพียงฉากหลังใช่ไหม หากเรารักกันจริง เวลาเป็นเพียงฉากหลังใช่ไหม
และแล้วแม่หญิงลินก็ได้ข้ามเวลากลับมาอนาคตอีกครั้ง จนตัวเองนั้นแก่ลงไป
ฉันย้อนกลับไปไม่ได้ แต่คุณอยู่ในใจฉันเสมอ รักแท้จะไม่มีวันเก่าเลย แม้ว่าเวลาจะเดินไปข้างหน้า